สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติ ความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมช่วงรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอาน ทางสถานีวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับพี่น้องครับในตอนที่ผ่านมาผมได้นำเรียนนะครับกับพี่น้องนะครับถึง ชีวิตนะครับของท่านนบีดาวุดอะลัยฮิสสลามที่ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็น กษัตริย์แล้วก็ ในเวลาเดียวกันก็ดำรงตำแหน่งเป็น เป็นนบีของอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ได้สิ่งหนึ่งที่ได้นำมาสำทับนะครับนำเสนอกับพี่น้องก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าถึงชีวิตวิถีชีวิตของการเป็นพระมหากษัตริย์ของนบีดาวูดนะครับแล้วก็การเป็นนบีของท่านนบีดาวูดเนี่ยโดยการยืนยันนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เล่าเอาไว้ใน หนังสือที่บันทึกหะดีษนะครับ คือซอฮีฮ์อัลบุคอรีแล้วก็ซอฮีฮ์มุสลิมนะครับที่พูดถึงว่านบีนะละหมาดที่อัลลอฮ์รักสุดก็คือละหมาดของนบีดาวูดแล้วก็นบีละหมาดนบีดาวูดละหมาดยังไงการถือศีลอดที่นบีรักที่สุดก็คือการถือศีลอดของนบีดาวูดเนี่ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับตั้งแต่ตอนต้นๆละว่านบีที่อัลลอฮ์เล่าเอาไว้เนี่ยนะครับว่าแล้วก็นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มายืนยันมาสำทับเอาไว้นะเป็นสุนนะห์เขาเรียกสุนนะห์ตักกรีรียะห์สุนนะห์ที่นบีนั้นยอมรับแล้วก็บอกกับพวกเราเอาไว้ก็คือว่าถามว่าถ้าเราจะทำทำได้ไหมล่ะเราก็ทำได้นะครับบวชวันเว้นวันก็เหมือนกับนบีดาวูดนะครับแล้วก็ถ้าบวชเหมือนนบีเราล่ะก็บวชยังไงก็บวชวันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับอายามุนเบตกลางเดือนนะครับเราก็ถือศีลอดเราก็สามารถที่จะทำได้แต่นบียอมรับนะแล้วก็บอกข่าวข่าวเอาไว้กับพวกเราว่าอัลลอฮ์รักการละหมาดของนบีนบีดาวูดก็คือนอนหลับไปซะก่อนแล้วก็ตื่นขึ้นมาละหมาดก็คือละหมาดซุนนะห์นะไม่ใช่ละหมาดฟัดดูถือศีลอดก็ถือศีลอดที่เป็นซุนนะห์นะครับไม่ใช่ถือศีลอดที่เป็น ฟัรดูเดี๋ยวพอรอมฎอนมาแล้วเราบอกว่าเราจะถือศีลอดเหมือนนบีดาวูดถือไงถือวันเว้นวันรอมฎอนไม่ใช่นะครับให้พี่น้องเข้าใจอย่างนี้ว่านั่นคือการถือศีลอดที่เป็นสุนนะห์จะถือแบบนบีดาวูดที่นบียอมรับเอาไว้แล้วก็การละหมาดที่ละหมาดแบบนอนนะนอนไปครึ่งคืนก่อนแล้วก็ เราก็ตื่นมาละหมาดนะในเศษหนึ่งส่วนสามของยามค่ำคืนก็ละหมาดที่เป็นสุนนะห์ไม่ใช่แปลว่าเอ้ยไปเอาละหมาดของนบีดาวูดมาทำกลางวันไม่ต้องละหมาดเลยเว้ยนอนกลางคืนไปครึ่งคืนแล้วลุกขึ้นมาละหมาดนะอันนี้ไปเหมือนกับนบีดาวูดแล้วก็ถามทำไมไปทำอย่างนั้นล่ะก็นบียอมรับนั้นสิ่งที่นบียอมรับนั้นนะอ่าเป็นการกระทำที่อะไรการถือศีลอดที่เป็นสุนนะห์และการละหมาดที่เป็นสุนนะห์นะเราเราต้องแยกแยะให้ได้นะครับพี่น้องครับ ต่อมานะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะถึงนบีดาวูดเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวะฮับนาละฮูอิสฮากวะยะกูบกุลลันฮะไดนาวะนูฮันฮะไดนามิงกอบลูวะมินซุรรียะติฮิดาวูดะนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่กล่าวถึงนบีดาวูดเอาไว้นะครับ เช่นอายะห์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้กล่าวเอาไว้เนี่ยนะครับอินนาเอาไฮนาอิไลกะมุฮัมมัดแท้จริงเนี่ยเราได้วะฮีไปยังท่านนะอ่ากามาเอาไฮนาอิลานูฮินเหมือนกันกับที่เราได้เคยวะฮีให้กับนูฮ์วันนบียีนะมิมบะดีฮีแล้วก็บรรดานบีอื่นๆที่หลังจากนูฮ์เนี่ยเราก็วะฮีไปให้เขาวะเอาไฮนาอิลาอิบรอฮีมและเราก็ได้วะฮีให้กับนบีอิบรอฮีมวะอิสมาอีลวะอิสฮากแล้วก็นบีอิสมาอีลนบีอิสฮากวะยะกูบวัลอัสบาตวะอีซาวะอายูบะวะยูนุสวะฮารูนวะสุไลมานวะอาตัยนาดาวูดาซาบูรอและเราก็ได้วะฮีไปให้หมดแล้วจากบรรดานบีต่างๆนบีอีซานบีอายุบนบียูนุสนะวะอาตัยนาดาวูดาซาบูรอแต่นบีดาวูดนั้นนะอัลลอฮ์ก็มาเล่าอะไรพระองค์ได้ทรงประทานคัมภีร์อัซซะบูรให้กับนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามอันนี้ก็เป็นอายะห์ที่มีชื่อของนบีดาวูดนั้นปรากฏอยู่นะครับอีกอายะห์หนึ่งนะครับวะวะฮะบะนาละฮูอิสฮากวะยะกูบและเราก็ได้ให้นบีอิสฮากนะแล้วก็และนบียะกูบกุลลันฮะไดนา นะทั้งหมดเลยเนี่ยนะที่เราได้พูดไปแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราได้ให้ทางนำกับเขาวานูฮันฮะไดนามิงกอบลูแล้วก็นบีนูเราก็ได้ให้อะไรให้ทางนำกับเขามาแต่ก่อนแล้ววามินซุรรียะตีฮิดาวูดแล้วก็จากลูกหลานของ ของใครของนบียะกูบนะ อ่าก็คือดาวูดและสุไลมานนะครับเราก็ได้อะไรได้ให้ทางนำกับเขาว่าอายุบวะยูซุฟและนบีอายุบนบียูซุฟวะมูซาวะฮารูนและนบีมูซานบีฮารูนวะกะซาลิกะนัจซินมุฮซินีนและก็ทั้งหมดนี้ดังกล่าวนี้เราจะตอบแทนให้กับบรรดาผู้ที่มีคุณธรรมนะครับในอายะนี้พี่น้องจะเห็นนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงนบีนะครับ อ่า ดาวูดว่าว่ามินซุรริยะตีก็คือและส่วนหนึ่งจากลูกหลานของนบียะกูบผมได้นำเรียนกับพี่น้องแล้วนะครับว่านบียะกูบนบีนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามเมื่อสืบเชื้อสายไปแล้วเนี่ยนะครับก็ไปถึงนบียะกูบนบียะกูบเนี่ยนะครับก็เป็นลูกของเป็นพ่อเป็นลูกของนบีอิสฮากนะครับเป็นลูกของ เป็นตระกูลของบันิอิสราเอลนะครับมีนบีอิสฮากแล้วก็มีนบียะกูบนะครับแล้วก็มานบียูซุฟเรื่อยมานะครับเวลาเราไล่ขึ้นข้างบนเนี่ยนะครับก็จะไปถึงนบียะกูบนะอ่านบียะกูบนบีอิสฮากนบีอิสฮากก็ถึงนบีอิบรอฮีมนะครับท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามเนี่ยนะครับก็เป็นลูกหลานของนบียะกูบนะครับที่สืบต่อไปก็ถึงนบีอิสฮากก็ถึงนบีอิบรอฮีมนะครับไล่ขึ้นข้างบน หลังจากนั้นอัลลอฮ์บอกว่าสุไลมานนะแล้วก็นบีหลังจากนบีก็คือนบีสุไลมานพี่น้องครับนบีสุไลมานก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นราชบุตรนะครับของนบี ดาวูดอะลัยฮิสสลามนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นนบีอีกท่านหนึ่งที่ถือว่าเป็นอะไรหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์นะครับแล้วก็เป็นนบีด้วยนะครับเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้เล่านะครับถึงนบีสุไลมานเอาไว้นะครับในอายะนี้เพราะนบีสุไลมานก็เป็นลูกชายของท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามนะครับหลังจากนั้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ กล่าวเอาไว้อีกนะครับว่าวาดาวูดวาสุไลมานอิดยะกุมานะฟิลฮารซินะและนบีดาวูดนบีสุไลมานนั้นคราที่ทั้งสองเนี่ยได้ตัดสินในเรื่องของเอ่อในเรื่องของอะไรล่ะเอ่อไร่นะครับเรื่องของสิ่งเพาะปลูกนะครับ เนี่ย อิซนาฟาชัดฟีฮิกอนามุนเกามีวะกุนนาลิฮุกมิฮิมชาฮิดีนนะครับในขณะที่เอ่ออะไรล่ะมีแพะมีแกะเนี่ยได้ได้เข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งนะครับที่คงจะได้นำรายละเอียดเนี่ยนะครับมานำเสนอกับพี่น้องในขณะที่ว่ามีเหตุการณ์ที่ให้นบีดาวูดให้นบีสุไลมานได้ได้ได้ตัดสินเนี่ยนะครับอายะห์อัลกุรอานก็ได้กล่าวถึงเอาไว้นะครับหลังจากนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวอีกว่าฟะฟะฮัมนาฮาสุไลมานและเราก็ได้ให้นบีสุไลมานนั้นมีความเข้าใจสอนนะให้ให้มีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่ากุลลันอาไตนาฮุกมันวะอินมาแล้วก็ทั้งนบีสุไลมานแล้วก็นบี ดาวูดเนี่ยนะเราก็ได้ให้อะไรล่ะได้ให้เขานั้นเข้าใจนะเรื่องของการตัดสิน แล้วก็เข้าใจนะสอนความรู้ต่างๆให้กับเขา วะซักครนามาดาวูดัลญิบาละยุซับบิฮนะวัตตัยรออันนี้ก็เป็นอายะที่พูดถึงผมได้นำเรียนเนื้อหากับพี่น้องแล้วนะครับว่าและอัลลอฮ์ก็เล่าให้ฟังต่อว่าอัลลอฮ์ทรงบังคับให้กับนบีดาวูดเนี่ยบังคับให้ภูเขาเนี่ยให้นกเนี่ยได้อะไรมีการตัสแบะนะครับให้กับ พร้อมกับนบีดาวูดนะครับอันนี้เป็นอายะอัลกุรอานนะครับที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ได้ได้กล่าวเอาไว้นะครับได้เล่าถึงนบีดาวูดแล้วก็นบีสุไลมานเอาไว้นะครับทีนี้พี่น้องครับ เอ่อเราเราได้เล่านะครับถึงนบีดาวูดเอาไว้เนี่ยนะครับว่าส่วนหนึ่งนะครับที่ได้พูดถึงเนี่ยว่าเราได้รับข้อคิดอะไรบ้างในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นำเรื่องราวต่างๆของนบีดาวูดเนี่ยมาเล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับบอกว่าในเรื่องราวของท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามนั้นมีเรื่องราวต่างๆมากมายเลยนะครับที่เป็น ข้อคิดแล้วก็ที่จะทำให้เราเนี่ยได้ เขาเรียกมีวิสัยทัศน์นะครับมีความเข้าใจและให้ความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เกี่ยวข้องนะครับทางด้านของการอีหม่านของการศรัทธาแล้วก็ร่องรอยของ ความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจนะครับของนบีสุไลมานนะครับที่จะต่ออของนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามนะครับที่สามารถที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆที่แตกต่างกันมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเผชิญปัญหาไปเจอเจอเจอกับปัญหานะครับของการดื้อการรั้นนะครับดังที่ท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามได้เจอมากับยาลูตนะครับอ่าซึ่ง กษัตริย์ยาลูตนะครับก็เป็นกษัตริย์ที่ช่อฉนอยู่นะครับ ที่สุเราะห์นี้เนี่ยได้ได้ได้ประมวลเอาไว้นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประมวลเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เอาไว้นะครับประการที่หนึ่งเลยสิ่งที่เราได้รับรู้นะครับนะครับก็คือการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงให้เกียรตินบีของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพระองค์ทรงให้เกียรติบรรดานบีของพระองค์ทั้งในดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับวะกอดกานะตักรีมุลลอฮิลิดาวูดอะลัยฮิสสลามดิอันนะฮูอาวาบุนวะตาอิบุนและการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เกียรตินบีดาวูดอะลัยฮิสสลามนั้นก็เนื่องจากว่านบีดาวูดนั้นเป็นผู้ที่อะไรล่ะอาวาบวะตาอิบเป็นผู้ที่ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะกลับไปที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะตั้งแต่ครั้งที่ว่าอะไรพอไปถึงไปเจอกับกษัตริย์ไปเจอกับตอลูตแล้วที่จะส่งไปไปสังหารยาลูตเนี่ยตอลูตก็บอกว่ามีมี มีอะไรมีคันไม้มาอันเดียวเองอะนะลูกคันสมุนเนี่ยนะคันกระสุนมาอันเดียวแล้วก็จะไปสู้กับใครได้แต่นบีดาวุดบอกไงไม่ได้อยู่ที่ไม่การที่จะชนะอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้อยู่ที่อาวุธเยี่ยมไม่ได้อยู่ที่กำลังเยอะแต่อยู่ที่อะไรอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสนับสนุนทรงยืนหยัดอยู่ข้างคนที่มีคุณธรรม ยืนหยัดช่วยเหลือคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยทรงให้เกียรตินบีดาวูดก็เนื่องจากว่านบีดาวูดอะลัยฮิสสลามนั้นเป็นผู้ที่รู้จักสารภาพผิดแล้วก็รู้จักที่ทุกเรื่องทุกอย่างนั้นกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับประการต่อมาสิ่งที่เราได้รับก็คืออัลอีมานุซอดิกวัสซิกอตุบิลลาห์นะ การที่นบีดาวุดนั้นมีอีหม่านที่เขาเรียกซอดิกมีอีหม่านที่แบบเข้มแข็งแล้วก็สัตย์จริงแล้วก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความมั่นใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งการที่เรามีความมั่นใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับที่นบีดาวุดมีนั้นเป็นศิลาเป็นอาวุธของผู้ศรัทธาแล้ว นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นไงเวลาไปรบไปรบกับยาลุตมีอะไรไปไม่ได้มีอะไรไป นะแต่ว่าการความสิกอเนี่ยความมั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันเหนือที่จะมีอาวุธอะไรต่อมีอะไรไปนะครับอ่าอันนี้เป็นอะไรเป็นสิ่งหนึ่งที่ เราได้รับนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวัลลซีซายุยาซีฮิลลาฮุอะลัยฮิกุลลุค็อยรนะครับและอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้กับทุกๆความดีเลยถ้าหากเรามีความซิกอมีความมั่นใจในพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วแน่นอนนะครับอัลลอฮ์จะช่วยเหลือประการต่อมานะครับ อ่าประการต่อมาก็คือส่งเสริมนะครับให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีมารยาทที่ดีงามมีจรรยามารยาทที่ดีงามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยในเรื่องของการตัดสินนะครับและก็ในการแยกแยะฟัสลุลคีซอมฟัสลุลคีตอบเนี่ยก็คือ แยกแยะว่าอะไรถูกแล้วก็อะไรผิดแล้วก็เลือกทำสิ่งที่ถูกทิ้งสิ่งที่ผิดนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรที่ให้นบีดาวูดนั้นมีฟัสลุลคีตอบก็คือฟัสลุลคีซอมคือแยกผิดแยกถูกแล้วก็ทำสิ่งที่ถูกทิ้งสิ่งที่ผิดนะครับอันนี้ อย่าอย่าอะไร อย่าเป็นคนที่ตามเขาเรียกติดเขาเรียกตามอะไรอาดามอิตบาอิลฮาวานะเราจะต้องไม่ตามความอารมณ์ใฝ่ต่ำของเราเพราะฉะนั้นเยอะแยะเลยนะครับบางบางครั้งเนี่ยนะถึงประเด็นเวลาเราพูดเราคุยอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมดาหรือเรื่องที่เป็นปัญหาศาสนาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถามว่าบางทีเนี่ยพอคุยกันไปพูดไปแล้วนะรู้ไหมว่าอะไรถูกอะไรผิดรู้แล้วก็รู้ไหมว่าใครถูกว่าใครผิดรู้แล้วรู้ไหมว่าหลักฐานใครถูกหลักฐานใครผิดรู้แต่ว่าอะไร ทำในสิ่งที่ตัวเองจะทำไม่เอาตามสิ่งที่ถูกเพราะฉะนั้นการที่เราได้ได้ศึกษาประวัติของท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามนั้นที่อัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้เนี่ยนะครับ ให้เราเนี่ยเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมา ประยุกต์ใช้นะครับในการมีมารยาทของเราในการปฏิบัติมารยาทของเราก็คือว่าให้เราแยกผิดแยกถูกให้ได้แล้วก็ อย่าไปตามนะครับอย่าไปตามสิ่งที่เป็นอารมณ์ของเรานะครับบางทีรู้ผิดรู้ถูกแต่ว่าถ้าแบบนี้มันเสียหน้าล่ะถ้าเรายอมเนี่ยมันเสียหน้านะ เราต้องเอาเอาต้องตะแบงอยู่อย่างเงี้ยนะเป็นคนที่เอาสีข้างไปเรียกถ้าบ้านเราเรียกเอาสีข้างไปคือไปข้างๆไม่ได้จะถูกก็ไปอย่างเนี้ยนะอันนี้ ไม่ได้เวลาเรารู้เราศึกษาประวัติแล้วเนี่ยนะของนบีดาวูดแล้วเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเนี่ยแยกผิดแยกถูกแล้วก็จะต้องไม่ตามอารมณ์ฝ่ายต่ำของเรานะครับตามความถูกต้องเพียงอย่างเดียวนะครับประการต่อมานะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่มีอยู่นะครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สำทับเอาไว้ที่มีบันทึกอยู่ในในซอฮีฮ์บุคอรีนะครับซอฮีฮ์อัลบุซอฮีฮ์อัลบุคอรีแล้วก็ซอฮีฮ์มุสลิมนั่นก็คือว่า สนับสนุนให้เราเนี่ยนะ ทำเรียกสนับสนุนให้เราเนี่ยนะ ทำงานนะหาเงินด้วยกับน้ำพักน้ำแรงของเรา นะครับแล้วหาของที่ฮาลาลด้วยกับ น้ำมือของเราจากการ หานะครับจากการประกอบสัมมาอาชีวะ นะให้หาไม่ใช่ว่าคนที่มียศใหญ่อำนาจสูงแล้วก็เบียดเบียนเขาอันนี้ก็ไม่ได้ก็ดูตัวอย่างจากนบีดาวุดอะลัยฮิสสลามว่าท่านนบีดาวุดอะลัยฮิสสลามนั้นท่านเป็นผู้ที่เป็นถึงพระมหากษัตริย์แต่ว่าเป็นไงไม่เคยที่จะกินเงินของท้องพระคลังนะครับแต่ว่าทำงานด้วยกับประกอบสัมมาอาชีวะด้วยกับตัวของของท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ส่งเสริมเลยนะครับให้เรานั้นพยายามในการที่จะ ขวนขวายนะแล้วก็ต่อสู้หานะครับ รายได้มาด้วยกับน้ำพักน้ำแรงของเรานะครับอย่าอย่าเป็นคนที่ เขาเรียกเป็นคนที่พยายามที่จะไปเบียดเบียนหรือว่าเอาความสบายเข้าว่านะครับแต่ว่าไม่ทำไม่ทำงานไม่ทำหน้าที่แต่ว่าอยากจะ มีอะไรก็ไปไปไปขอเขาไปไปไปเอาจากคนอื่นเขาโดยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยไม่ได้เอาแรงของตัวเองเลยอันนี้นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอะไรต้องเอามาด้วยกับของที่ฮาลาลจากการทำงานด้วยกับตัวของเราเองแล้วก็ความภาคเพียรความพยายามของเราเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่นบีดาวุดได้ทำเอาไว้เป็นแบบอย่างนะครับพี่น้องครับ ในขณะเดียวกันนะครับเนี่ยนบีดาวุดเนี่ยพอตอนสิ้นสุดนะครับอายุของท่านการหมดอายุไขของนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามเนี่ยนะครับก็คือเอ่อ รู้นะว่ามาลาอิกะฮ์เนี่ยมาเอาชีวิตมาพูดมาเอาชีวิตก็ก็ยอมนะครับเสียชีวิตนะครับตามปกติเลยก็ยอมไม่ใช่ว่าไม่ยอมตายนะยอมนะครับหลังจากนั้นก็มีนบี ที่เป็นอะไรราชบุตรของนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามก็คือนบีสุไลมานนะครับที่สืบราชสมบัติต่อแล้วก็ทำหน้าที่ต่อในการปกครองบันิอิสราเอลนะครับนบีสุไลมานนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในขณะที่นบีดาวุดและนบีสุไลมานปกครองเนี่ยร่วมกันเนี่ยนะครับมีประเด็นอะไรมีการตัดสินอย่างไรนะครับพี่น้องคงต้องติดตามในตอนต่อไปวันนี้คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม